ทุกทุกคนสวัสดีทุกท่านนะคะจากนาโอภาสเนาะนาโอภาสทักทายทุกท่านเด้อ น้องเกลมีคนคอมเมนต์แล้วว่าแม่เปลี่ยนชื่อช่องเป็นเขยลาวสาวปากเซเอ๊ะเพราะไหม
ได้อยู่ได้อยู่
เนาะ ลูกสาวก็ชอบลูกสาว
แล้วแต่แม่เลย
โอเคจดไว้อันนี้ไม่น่าไม่ต้องจดหรอกอันนี้จำได้เขยลาวสาวปากเซโอ้เนาะ โอเค เขยลาวสาวปากเซ เนาะ เพราะ เขยลาวสาวปากเซขอบคุณมากๆนะคะ มีใครเนาะเห็นด้วยน้าโอภาสเห็นด้วยไหมคะเปลี่ยนเนาะ น้าโอภาสก็เปลี่ยนก็ได้ค่ะ น้าโอภาสเปลี่ยนเลยเพราะว่ามีพี่ๆหลายท่านก็เนี่ยแหละแนะนำหนูมาเมื่อวานหนูเข้าไปบ้านหนูตกใจเลย หนูเกือบโดนไปแล้วดีนะว่าหนูเข้าไปแล้วหนูเข้าไปครั้งแรกเลยนะ ไปบ้านพี่แดง สุดยอดเลยเมื่อวานนี้เกือบ <laughs> ดีนะว่าใส่ มีชื่อมีรูปมีชื่อนามสกุลด้วยนะ ถ้าไม่งั้นโดนแน่ๆ <laughs> แต่หนูชอบนะเข้าไปแล้วก็แบบมีพี่ๆเขาทักทายอ่ะชอบ วันนี้พาน้องชายไปหานักเรียนมาค่ะน้องตาลสวัสดีจ้าลูกสวัสดีน้องตาลนะคะ พาน้องไปหานักเรียนที่ไหนเนาะ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านเด้ออย่าดูถูกกันเลยเนาะอย่าดูถูกกันเลย มีคอมเมนต์มาคอมเมนต์ ไม่ค่อยสุภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็เลยก็ปล่อยเขาเรานะเราทำตรงนี้เราต้องยอมรับได้แต่ว่า ในคลิปหนูก็ไม่ได้นี่นะแต่ว่าไม่รู้เขาทำไมเขาถึงคอมเมนต์แบบนั้น เราจะต้องทำยังไงคะกับคอมเมนต์แบบนั้นที่มาคอมเมนต์ของเรา เราจะต้องทำยังไง หนูก็ยังไม่เคยอ่านแล้วบางทีเราดูแล้วใจคอไม่ค่อยดีนะบางทีเขาว่าเขาอะไรอย่างเงี้ย เราอาจจะยังตรงนั้นไม่ได้นะ อาเกลเนี่ยอาเกลไปเปื้อนสลามมาเต็มเลย เนี่ยกระโปรงเนี่ยไปเปื้อนสลามมาเต็มเลยกระโปรงใหม่ด้วยนะตัวเนี้ย
ฮะ
เนี่ยกระโปรงใหม่ด้วยมีอะไรต้องมาลบได้ไหมเนี่ยต้องมาเนี่ยได้ไหม
ไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นนะ
สลามเนี่ยก็
ไม่ได้เล่นนะ
ใกล้ๆจะปิดเทอมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ทำไมจะไม่ใช่
ไม่รู้
เนี่ยกาวเนี่ยลิควิดเนี่ยเต็มไปหมด ใช้ลิควิดปีแรกอะอาเกลอะโอ้โหเละเทะมากเสื้อผ้ากระโปรงแล้วก็ขัดไม่ออกลงแปรงก็ไม่ออก ต้องรีดผ้าเองค่ะ ตอนนี้ไม่รู้ว่า มีใครได้ยินเสียงเพลงของหนูไหมทางเนี้ย หนูอะเพลงเข้าเต็มๆเลยตอนนี้หนูได้ยิน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน นี่ค่ะ ลูกคนโตเขาไปไม่อยู่แล้วเราต้องทำเองหมดเลย ปกติจะเป็นลูกสาวคนโตนะคะทำ วันนี้มีคอมเมนต์ไม่ดีนะคะ ถ้าอยากพี่ๆอยากเห็นก็ ดูได้นะคะ ใน บ้าน คอมเมนต์ไม่น่ารักเลย